84 ปี เขาว่าขี่จักรยานหยังก็
คำค่อยรอแรงครับ มาส่งสินค้า รายสุดท้ายของวันนี้นะครับ น้ำสาหร่ายแดงเนาะ ขวดหนึ่งบ่ยาย
จ้า
กับสบู่ แก้คันคาย ระงับกลิ่นกาย ไว้อาบน้ำ
เพราะว่าเขา
ครับ คุณยายหยัง แม่หยังก่อนนี่
แม่ใหญ่บัวลา
แม่ใหญ่บัวลา
เออ คุณมี
คุณมี
คุณมี เออ
บ้านเฮาคือบ้านหยัง
บ้านแสงเจริญ
แสงเจริญ แต่เก่ามันแยกออกจากบ้านอินแปงเนาะ แม่นบ่
จ้ะ
ตำบลอินแปง อำเภอวานรนิวาส
เขาก็นอนอยู่นาพุ่นนี่ล่ะ
จังหวัดสกลนคร
มื้อแลงมันจังมา
เมื่อจักขวดละยาย ผมนึกว่ายายเซากินเลยนี่นี่
ว้าย มันสิเซาจักเทื่อ
ป๊าด มาส่งให้เราตั้งเปิดศูนย์ใหม่ๆ ตั้งแต่จักปีแล้ว ว่าแม่น 10 ปีแล้วบ่เหรอ แต่กินมานี่
ตั้งแต่ตั้งที่แรก
ตั้งที่แรก 10 ปีแล้วเด้ แต่ปี 69 แต่ปี 59 เนาะ ปีนี้มันสิ 68 แล้วเว้ย <laughs> 9 ปี 10 ปีแล้วยายละกินมานะครับ
เออ มันเห็น
จื่อบ่จักขวดแล้ว
โอ้ย บ่จื่อเลย
บ่แม่น
ปีหนึ่งก็เบิด ลางเทื่อก็เบิด
เดือนละ
7 ขวด
เดือนละขวดได้บ่ เดือนหนึ่งขวดหนึ่ง
โอ้ย ลางเทื่อก็อีแม่จะกินหลายๆ เอาเงินกูซื้อ <laughs> เอาเงินซื้อ
บ่
ลูกสาว หลานสาวเอามาให้ ก็แพงไว้เนาะ หลานสาวอยู่อัน
ไล่เป็นเงินมันหลายแสนเลยเนาะ เออ ว่ามันซื้อนาได้เป็นทงสองทงแล้วบ่
เล็กยามัน
ว่าแต่มีแฮงโตนะยายเนาะ จักปีละปีนี้อายุเท่าใดแล้ว
84
84 ปีแล้วยาย จ้ะ ยังแข็งแรงอยู่ อยู่เฮือนยังไปวัดไปวาได้อยู่ตัว หรือจังใด
ก็ได้แน่บ่ได้แน่ล่ะ ขี่จักรยานไป
โอ้ จักรยานนี่ยังได้
จักรยานหมดสองคันแล้วเนี่ย
โอ้ จักรยานนี่ก็ได้แล้วยาย ป้ายังปั่นจักรยานได้อยู่บ่
ได้เลยเด้อ
ป้าคือเก่งแท้
ไปฮอดนาหมดเลย
ผมก็นึกว่ายายเซากินแล้ว บ่ได้มาส่งโดนแล้ว
บ่เซา
บอกว่ายายลาว่าซั่น เขาเลยมาส่งให้ ถามว่าไปเอาอยู่ศูนย์เนาะ ยายเนาะ อยู่บ้านม่วงเนาะ
เอาไปอยู่ศูนย์อยู่
เออ พอไปพอมาพออยู่อยู่
พออยู่ อยู่กินข้าวแซ่บนอนหลับ
ข้าวแซ่บนอนหลับดี เอ้า ขอบคุณครับคุณยาย อยู่โดนๆ นี่นะ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกหลานเด้อ อยู่กันโดนๆ ที่นี่ เออ ครับผม ขอบคุณครับ คุณยายลา
ดี